ปรับปรุงระบบ Windows ให้ทันสมัย ผ่านเมนู Windows Update สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่า ไอ ที กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งาน Windows Update นะครับ นั่นก็คือเมนูที่เอาไว้ใช้ปรับปรุงระบบ Windows ของเราให้ทันสมัยนะครับ แล้วก็รวมถึงฐานข้อมูล Antivirus นะครับผม หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Windows Defender นะครับ ก็รวมอยู่ในการปรับปรุงผ่าน Windows Update ด้วยนะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ที่ Microsoft ได้ออกในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะมาปรับปรุงกันผ่าน Windows Update นะครับสำหรับวิธีจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับ ครับ เราก็จะมาอยู่กันที่หน้า Desktop นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกด Windows I นะครับ หรือ Start Menu I นะครับ เพื่อไปยัง Setting นะครับของ Windows นะครับผม
Settings, settings window, search box, find a setting edit blank.
ครับผมเมื่อเราเข้ามายัง Setting แล้วนะครับ เราก็จะกดแท็บไปเลยนะครับผมหาในส่วนของ Windows Update นะครับ
Home.
หนึ่ง
Of.
สิบสอง
Let home button.
หนึ่ง
Of.
หนึ่ง
Master P C grouping, rename link, Ethernet.
ศูนย์
Connected button. Windows Update attention needed button.
นี่นะครับผมเราก็จะแท็บมาที่ Windows Update นะครับผมปุ่มก็จะกดแท็บมาไม่กี่ครั้งก็จะเจอปุ่มแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่หากคอมพิวเตอร์ของท่านใดนะครับ หาปุ่ม Windows Update ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มต้นกันที่ Search Box นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกด Shift Tab ไปก่อนนะฮะ
Ethernet, master, home button, home.
หนึ่ง
Uh, search box, find a setting edit blank.
นี่นะครับผม ผมจะมาเริ่มต้นกันที่ Search Box นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดแท็บไปยังรายการเมนูหัวข้อใหญ่นะครับ ที่เขาแสดงขึ้นมานะครับ
Home.
หนึ่ง
Of.
สิบสอง
Level.
หนึ่ง
นี่นะครับผมก็ให้หาเมนูนะครับที่เป็นรายการเมนูใหญ่ต่างๆนะครับ ของผมก็คือหนึ่ง of สิบสอง นะครับ มีอยู่ สิบสอง เมนูหลักนะครับ ผมก็จะกดปุ่ม End นะครับผมลงมาล่างสุดเลยนะครับ
Windows Update not selected.
สิบสอง
Of.
สิบสอง
Level.
หนึ่ง
นี่นะครับผมก็จะเจอในส่วนของ Windows Update นะครับ แล้วเราก็จะทำการกด Enter เข้าไปเลย
Windows Update. Selected. Restart required. Estimate.
หก
Min.
นี่นะครับผม ในส่วนของเมนู Windows Update นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมจะกดแท็บเพื่อสำรวจเลยนะฮะ
Windows Update button.
หนึ่ง
Of.
หนึ่ง
นี่นะครับ กดไปอีกนะครับ
Restart now split button collapsed.
หากว่าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับผมมีการดาวน์โหลดตัวอัปเดตนะครับ พร้อมติดตั้งแล้ว เขาก็จะมีปุ่มให้ Restart นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะกด Restart ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ให้รู้เลยว่าระบบของเราพร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะยังไม่กดนะครับ ผมจะลองกดแท็บเพื่อพาท่านผู้ชมไปสำรวจกันนะครับ
List.
สองพันยี่สิบสามสิบ
Cumulative up.
อ่าเนี่ยครับผม เราก็จะมายังในส่วนของรายการที่เขามีให้อัปเดตนะครับ อ่าว่าเรามีรายการอะไรที่ให้อัปเดตในครั้งนี้บ้างนะครับผม เราสามารถที่จะเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ เพื่ออ่านรายการการอัปเดตได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดแท็บมาอีกนิดนึง
More options grouping. Be among the first to get the latest.
อ่า อันนี้ก็เลยเอ่อในส่วนของรายการอัปเดตมาแล้วนะครับ หากว่าเครื่องของท่านใดนะครับ ไม่มีปุ่ม Restart ไม่มีปุ่มรายการอัปเดตแบบนี้นะครับ เครื่องของท่านก็จะมีปุ่ม Check for Update แทนนะครับผมอ่าตรงนี้ต้องขออภัยด้วย พอดีเครื่องของผมเขาพร้อมที่จะติดตั้งการอัปเดตแล้วนะครับ ปุ่ม Check for Update หรือตรวจสอบการอัปเดตเลยไม่ได้ขึ้นมานะครับ หากว่าท่านแท็บมาไม่กี่ครั้ง แล้วท่านเจอ Check for Update ท่านก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ Check for Update ได้เลย กด Enter ได้เลยนะครับ เครื่องของท่านก็จะทำการ Check for Update ตรวจสอบการอัปเดตให้นะครับ หากว่ามีการอัปเดตขึ้นมา มันก็จะเป็นรายการเหมือนที่ผมได้แสดงให้ชมที่ผ่านมานะ เป็น list ขึ้นมานะครับว่ามีรายการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมจะ Shift Tab กลับไปที่รายการอัปเดตเลยนะครับ
List.
สองพันยี่สิบสามสิบ
Cumulative update preview for Windows.
สิบเอ็ด
Version.
ยี่สิบสอง
H.
สอง
four X.
หกสิบสี่
Based systems, K B.
ห้าล้านสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หนึ่ง
Of.
หนึ่ง
นี่นะครับผมอ่าของผมก็มีรายการอัปเดตแค่นี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าการอัปเดตในครั้งนี้นะครับอ่าของผมก็จะยังเป็นอ่า Windows สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบสอง เอช สอง อยู่นะครับ จริงๆแล้ว Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง ก็ออกมาแล้วนะ แต่เครื่องที่ใช้สาธิตยังไม่ได้ทำการอัปเกรดนะครับ ก็ยังเป็น Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอช สอง เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการอัปเดตก็จะยังได้รับการอัปเดตล่าสุดนะครับ ของเดือนตุลาที่ผ่านมาอยู่นะครับผม อ่า เมื่อกี้ถ้าท่านได้ยินก็จะเป็น อ่า เดือนสิบอยู่นะครับผม หากว่าการอัปเดตของเรานะครับ ขึ้นปุ่ม Restart นะครับ หรือเราเลื่อนดูรายการอัปเดตต่างๆ แล้วก็รอจนเจอปุ่ม Restart แล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Restart เครื่องไปได้เลยนะครับ แต่ว่าหากยังไม่เจอนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องรอไปก่อนนะครับผมเพื่อให้เขามีปุ่ม Restart ขึ้นมานะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ขึ้นปุ่ม Restart แล้วนะครับ ผมก็จะกดนะ Shift Tab นะครับไปที่ปุ่ม Restart
Restart now split button collapsed.
แล้วก็สามารถที่จะกด Enter เพื่อ Restart ไปได้เลยนะครับ
List.
เอ็น วี ดี เอ กำลังปิด ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
นี่นะครับผม เครื่องของผมก็จะทำการ Restart แล้วก็ติดตั้งการอัปเดตนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เครื่องทำการ Restart
Your
เก้าสิบแปด
percent there. Please keep your computer on.
อ่านะ อันนี้เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็กรุณาปล่อยคอมพิวเตอร์ไว้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อ่า please keep computer on นะครับ โอเค อีกนิดเดียวจะร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับผม
Your
หนึ่งร้อย
percent there. Please keep your computer on.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอเค รออีกสักหน่อย
ยินดีต้อนรับสู่ เอ็น วี ดี เอ เอ็น วี ดี เอ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
Desktop window.
โอเคนะครับ เข้าหน้าเดสก์ท็อปกันแล้ว อ่า เดี๋ยวผมกด Windows M เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเครื่องยังเงียบอยู่ รอเครื่องโหลดสักครู่นะฮะ
Taskbar.
โอเค ผมกด Windows M ก่อน
Desktop list. This P C.
สอง
Of.
สิบหก
โอเคนะครับผม อ่ะ เครื่องผมก็ <laughs> กำลังจะบอกว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ ดนตรี อ่า ของ Windows เพิ่งตามมานะครับ อ่า เดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่ง
User.
หนึ่ง
Of.
สิบหก
โอเค เครื่องก็น่าจะโหลดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่า ในส่วนของการอัปเดต Windows นะ เขาก็อัปเดต อ่า เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใน เอ่อ ระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเช็คความสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า อ่า เพื่อความมั่นใจนะ เราจำเป็นที่จะต้องเช็ค for update สองสาม รอบกันสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบของเราอัปเดตล่าสุดแล้วจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปในส่วนของ Windows Update เลยนะครับ ผมกด Windows I เลยนะครับ
Settings, settings window, search box.
โอเคนะ ผมก็จะแท็บไปที่ Windows Update เลยนะครับ
Level,
หนึ่ง
home button, master P C Ethernet,
ศูนย์
Windows Update last checked,
หนึ่ง
hour ago button.
อ่า นี่นะฮะ แล้วผมจะกด Enter เข้าไปเลย
Windows up, you're up to date, check for updates button.
นี่นะครับผม อ่า เขาก็จะบอกว่า you are up to date นะครับผม ก็คือ อ่า ระบบของคุณเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะ แล้วก็จะมีปุ่ม check for update นะครับ แต่ว่าหากว่าเราไม่แน่ใจนะครับ อ่า ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการอัปเดตนั้นหมดแล้วหรือยังนะครับ ผมก็จะกดที่ปุ่ม check for update อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ cursor เราอยู่ที่ปุ่ม check for update แล้วนะครับ ผมจะกด enter ไปเลย ให้เขาตรวจสอบเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับ
More options grouping. Get the latest updates as soon.
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า กรณีเขาพูดอะไรยาวๆ เมื่อกี้ก็กดให้เขาหยุดพูดนะครับผม กด Control นะครับ แล้วก็รอสักครู่
You're up to date.
อ่า นี่นะครับผม ก็เขาก็จะบอกว่า you are up to date นะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวเรากด Shift Tab มาครั้งหนึ่ง
Be among the first to get the latest non
Shift Tab อีกครั้งหนึ่ง
list, Windows Intelligence Update.
อ้าว นะครับ อะไรกันนี่นะครับ
Check for updates button.
อ่า โอเค นี่ฮะ ก็จะมาที่ปุ่ม Check for Update กันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอาจจะตกใจเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามีรายการอัปเดตโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่า หากว่าเราเจอปุ่ม Check for Update นะครับ นั่นก็แสดงว่าเครื่องของเราได้อัปเดตสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่หากหาปุ่ม Check for Update ไม่เจอก็ให้รู้เลยว่าตอนนี้เครื่องก็กำลังอัปเดตรายการอัปเดตที่เขาตรวจเจอเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะต้องรอจนกว่าปุ่ม Check for Update จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจนะเราอาจจะ Check for Update อีกสักครั้งสองครั้งนะครับ หากว่ารอสักพักหนึ่งแล้วไม่มีรายการอะไรขึ้นมานะครับ หรือปุ่มของเขากลับมาเป็นปุ่ม Check for Update ก็แสดงว่าเครื่องของเรามีการอัปเดตล่าสุดแล้ว แล้วก็การอัปเดตก็สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค ผมกด Alternate เอฟ สี่ ไปได้เลยนะครับ
Desktop list.
อ่า เราก็จะย้อนกลับมาหน้าเดสก์ท็อป เราก็สามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานนะครับ Windows Update เพื่ออัปเดตระบบของเราให้เป็นปัจจุบันนะครับ อย่างน้อยก็อยากให้ท่านผู้ชมทำการอัปเดตนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็จะได้ระบบที่เป็นปัจจุบันที่สุดรวมถึงฐานข้อมูลนะครับ การป้องกันไวรัสนะครับ หรือภัยคุกคามก็จะได้เป็นข้อมูลที่ล่าสุดอยู่เสมอนะครับ ผมก็สามารถที่จะนำไปใช้งานกันได้นะครับ หากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับ หรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมบ็อกไซทีก็จะนำมาตอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ